<laughs> เมื่อคืนนี้ฉันหลับสบายสบายวันนี้ก็เลยตื่นสายไปหน่อยโทษทีนะ
แต่ฉันนอนไม่ค่อยหลับเลยอะ
เนอะ ทำไมอะ
ก็เพราะเมื่อคืนนะนะเธอพยายามจะขี่ฉันตลอดเวลาเลย
บ้าเธอดิบ้าจังเลยพูดออกมาได้ยังไงนะฮะ เอ๊ะ หรือว่าจะจริงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฉันฝันว่าฉันพยายามที่จะขี่ม้าตัวหนึ่ง แต่ม้านั้นพยศมากเลยอะ ขี่เท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที อ๋อ ที่แท้ม้าตัวนั้นก็เป็นเธอเองเหรอโถ่เอ้ย <laughs> ขี่แทบตาย
นี่ และฉันยังเป็นใครอีกก็ไม่รู้อะนะ ที่เธอพยายามจะซุกไซตลอดเวลาเลย
บ้าเธอนี่แหม
ใช่ไหม
ก็ฉันน่ะนะฝันถึง เอ้ยไม่บอกดีกว่าไม่เอาไม่บอกไม่บอกอะ
ฉันรู้แล้วรู้แล้ว ไม่บอกก็รู้โธ่
รู้เหรอ
รู้
โอเคถ้ารู้งั้นเหยียบไปเลยนะเข้าใจไหมเหยียบเหยียบอย่าบอกใครนะ
อืมจ้ะ
<laughs> อ่านี่ เรา เราไปอาบน้ำที่ลำธารกันอีกดีไหม
เสียใจจ้ะฉันอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยละ แต่ถ้าเธออยากจะไปพบคนที่เธอหวังจะเจอแล้วก็ นู่นเขาไปทำงานตั้งแต่ไก่โฮแล้ว
เออนี่พวกน้าแก้วเขาไปไหนกันหมดอ่ะ ทำไมบ้านมันเงียบจังเลยนี่เหมือนไม่มีใครอยู่เลยนะเนี่ย
เขาไปตลาดกันจ้ะวันนี้จะมีงานเลี้ยง
อ๋อ งานเลี้ยงฉันรู้แล้วล่ะนี่จะต้องเป็นงานเลี้ยงต้อนรับเธอแน่ๆเลยใช่ไหมจ๊ะยายนี <laughs> ฉันน่ะอิจฉาเธอมากเลยนะนี่ ที่เนี่ยดูเหมือนว่าทุกคนจะดีใจกับการกลับมาของเธออะ แต่ฉันสิ ถึงฉันจะไปหรือจะอยู่ ก็คงจะไม่มีความหมายหรอก
โถนี่ยายตุ่นจ๋าถ้าเธอได้เป็นนายหญิงของสวนคุณย่าเมื่อไหร่อะนะใครๆก็จะเห็นความหมายของเธอเองแหละ แต่ว่า เธออิจฉาฉันจริงๆเหรอ
<laughs> โถยายนีฉันพูดเล่นพูดเล่นรู้จักไหมพูดเล่นนะพูดเล่น
จ้า
<laughs> แหมล้อเล่นนะ
อือฮึ
เออเอางี้ดีกว่าฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะอืมดีไหม
ดีจ้ะเพราะว่า เหม็นแล้วล่ะ
เหม็นเหรอฉันเนี่ยนะเธอต่างหาก
อืม เธอแหละเหม็นเน่าไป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 
ฉันเหรออ่ะฉันไปก่อนแล้ว <laughs> ยี่เหม็นเหม็น
ใครกันแน่ ฉันสิ ควรจะอิจฉาเธอมากกว่า แต่ไม่หรอก ฉันควรจะดีใจกับเธอนะ ถ้าเธอได้อยู่ที่นี่จริงๆ
ไอ้ตอนไอ้อึงไอ้พัน
จ้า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 
เฮ้ยใครขานแบบบอลถูกถีบวะ
ไอ้ตอนไอ้อึงครับไอ้พันไอ้พันครับไอ้พันครับ สงสัยนายจะอารมณ์ไม่ดีวะ คนอารมณ์ค้างอย่างนี้หรอวะ เออ
จะคุยกันอีกนานเปล่า
นายก็สั่งมาสิแม่ไม่สั่งอีกรู้ได้ไง
ใช่
ได้อย่างนี้เจอก็โป้ง ดูดูดูทำเป็นเก๊กทำเป็นเก๊ก
บ่ายนี้พวกนายไม่ต้องทำงานที่นี่แล้ว
โอ้ยไม่ต้องทำงานโอ้ไม่ต้องทำงาน อุ้ย นายครับ นายคงไม่ได้หมายความว่าจะปลดงานพวกผมนะครับ
อืม นั่นแหละสิครับนายครับ นายอย่าทำเหมือนส่วนคนอื่นนะครับปลดคนงานออกอย่างเงี้ยครับพวกผม
ขอนะครับ ครับขอนะครับ
อย่าปลดนายนะ
นะครับ ขอร้องเถอะ
กลับไปบ้านคุณย่า แล้วไปช่วยนะแก้วทำกับข้าวไว้เลี้ยงคุณนีคืนนี้
กะไว้แล้วว่าต้องบอกโอ้โหเก่งจริงๆโอ้โห
อ้าวนางสี
อ้าวพี่ตุ๊ ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีเหรอพี่
โอ้ ก็งั้นแหละวะ ว่าแต่เองอะไม่เอาแฟนใหม่สักคนเหรอวะ
ฉันน่ะเบื่อแล้ว อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยดีกว่าอีก
อืมให้มันจริงเถอะ อยู่คนเดียวมันก็สบายอยู่แล้ววะ แต่มันไม่สนุกนะเว้ย เออเฮ้ยนี่นางสี
อืม
เอ็งรู้ไหมคืนนี้นะเขาจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับคุณนีเว้ยที่เขาเพิ่งเรียนจบมาจากกรุงเทพอ่ะ
ก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับฉันเลย
อ่ะ มันไม่เกี่ยวก็คล้ายๆเกี่ยวแล้ววะก็คุณนีนะเว้ยเขากลับมากับเพื่อนเขาโอ้โหเพื่อนผู้หญิงว่ะอุ้ยสวยเช้งเลยในอาทิตย์นี้นะเว้ยคลั่งเลยล่ะนี่จูจีกันนะเองทั้งวันไอ้พวกคนงานมันเห็นว่ะ โอ้ยถ้าว่างานเนี้ยนะลูกชายเองคงได้แม่เลี้ยงแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ ถามจริงเหรอว่านางสี เองไม่นึกถึงผัวหรือไม่หึงผัวเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอก แต่เองไม่นึกห่วงลูกเองมั่งเหรอวะฮะ
ฮะ นั่นใครอ่ะโผล่ออกมานะอย่ามาทำหลบๆซ่อนๆอยู่นะใคร
ฉันเองจ้ะนะแก้ว
อ้าว เป็นยังไงบ้างอะแม่สี ไม่เจอหน้าตากันมาตั้งหลายปี
ฉันคิดถึงลูกอะจ้ะ ลูกฉันเป็นไงมั่งอะ
ในตะวันก็สบายดี แต่จะไม่สบายตอนเจอแม่สีนี่ละมั้ง
แล้วแล้วแล้วแฟนใหม่ของพี่เขาเป็นไงมั่งอะ
เขาไม่มายุ่งกับนายตะวันหรอก ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ
นะแก้ว ขอฉันพบลูกแป๊บหนึ่งได้ไหมะ แล้วฉันก็จะไปแล้วจ้ะ
แน่ใจ
ฉันไม่วุ่นวายหรอกจ้ะ
จิ๋ว จิ๋วเอ้ย
จ้าแม่จ๋า
นี่ ไปพาในตะวันมาหน่อยสิป่ะ เออน่ะไปเถอะ ไปสิ
สวยนะ รถใครอะ อืม ที่แท้ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง หล่อเหมือนกันนี่แหมแต่แต่งตัวยังก็จะหลุดหนังสือแฟชั่นมาอย่างนั้นแหละเธอ
นินทาเบาๆหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะพี่เวทาง
สวัสดีจ้าวันนี้พี่ได้ข่าวว่าจะมีงานเลี้ยงต้อนรับน้องนี พี่เลยมาช่วยงานด้วย แล้ว
นี่เพื่อนนีค่ะชื่อยายตุล และนี่พี่ชายเราพี่เวทาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ยินดีที่ได้รู้จัก คุณคงเป็นเพื่อนเรียนที่เดียวกับน้องนีใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เป็นเพื่อนซีที่ไม่มีความลับต่อกันด้วย
เออน้องนีพี่ว่าเราขึ้นไปคุยข้างบนดีกว่า แล้วคืนนี้พี่จะพักที่นี่ด้วยนะ
ค่ะ
นะ
พวกวัวสันหลังหวะก็อย่างนี้แหละ เนี่ยเขาต้องกลัวแน่ๆเลยว่าฉันจะรู้ว่าเขาน่ะเคยพาเธอเข้า
อืมไม่เอานะ ฉันไม่อยากรื้อฟื้นมันอีกละ
มาหาแม่หน่อยสิลูก
ไปสิในตะวัน
โห ยังไม่คุ้นกันก็อย่างนี้แหละแม่ศรี
ให้แม่กอดทีนะ แล้วแม่จะไปแล้ว
อ้าวก็กล้าหน่อยสิลูกผู้ชายอะกลัวอะไรกับเรื่องนี้ไป
อ่ะไปลูกให้แม่เขากอดหน่อย อ่ะกอดตรงเนี้ย อืม อ่ะยืนดีๆลูกให้แม่เขาชื่นใจหน่อยนะเออ อืมอ่ะยืนยืนอ่ะอ่ะ อะไร อะไร
คุณเวทางมา
อ้าว แล้วมาออกันอยู่ที่นี่หมดอย่างเงี้ยใครจะเป็นคนหาน้ำหาท่าวะ ฮะ อ่ะมานี่มามา อืม
แม่ไปแล้วนะ ฉันไปแล้วนะแก้ว
เออ
สงสัยอ่ะคงจะหมดฤทธิ์แล้วนะแม่
นี่แต่แม่ว่าถ้าหากว่ามีฤทธิ์เนี่ย อาจจะดีกว่านี้นะ
แม่หมายความว่าไงอ่ะ
เออน่ะไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วนะเอาไปสิไปถ้าเผื่อคุณนีจะเรียกใช้น่ะพานายตะวันไปด้วยไปหมดเลยนั่นแหละ
ไปไปไป
แม่ทองประศรี ฉันชักจะคิดอะไรดีๆออกแล้วนะเนี่ย
คุณย่าครับ ถ้าคุณย่ายังอยู่ คุณย่าคงจะภูมิใจที่สวนของเราสมบูรณ์และสวยงาม ทุกอย่างเกิดได้เพราะคุณย่าครับ
นาย นายวู้วู้ นายอยู่ไหนนาย นาย
อ้าวเฮ้ย
โอ้โหนาย มันนั่งอยู่นี่เอง
บอกให้ไปช่วยนะแก้วทำกับข้าวมาทำอะไรอีกอะฮะ
ก็เพื่อนคนนี้ก็ถามหานายสิ
เฮ้ยแซวอยู่ได้ไม่เบื่อหรือไงฮะ
โอ้ยไม่เบื่อหรอกไม่เบื่อหรอกชอบชอบชอบ <laughs> เพลินออกเพลินออกโถนายเพลินด้วย <laughs> เออนี่นายลูกชายท่านผู้ว่ามาด้วยนะไม่รู้มาทำไมไม่ชอบหน้ามันเลย
คุณเวทางคงจะมาคำตอบละสิ
คำตอบอะไรอะนาย
มันไม่เกี่ยวกับพวกเราหรอก มันเป็นเรื่องของคุณนีเขา
แล้วคุณนีเนี่ยไม่ได้อยู่รวมกับพวกเราด้วยเหรอนาย ตอนคิดว่า เราอะ หมายถึงนายคุณหนูนีแล้วก็พวกเราคนในส่วนของคุณย่านะครับ
ฉันก็คิดอย่างนั้นนะนะ แต่คุณหนูนี่ของแกต่างหากล่ะ เขาจะคิดยังไง